สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่วัดพืชอุดมนะเรากำลังจะไปกันที่ สวรรค์ชั้น7
ขึ้นไปข้างบนเลย
ใช่เราต้องขึ้นไปข้างบนโบสถ์หลังนี้ลูก
ใช่จะเป็นหัวหน้า
อาเตอร์เป็นหัวหน้าเตอร์นำไปเลยไปลูกไป
ข้าเป็นหัวหน้าต้องเดินหน้า เขาบอกให้ถอย
สวรรค์6ชั้นนะครับทางนี้เอาไปเตอร์เห็นบันไดไหม
ปีน
ต้องปีนบันไดขึ้นไปนะพร้อมไหม
อ๋อ
โอเคไปเลย
อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่
เพิ่งชั้นแรกกันลูกปีนเข้าไปปีนขึ้นไปก่อน
ชั้นที่ นี้ชั้นที่เท่าไหร่
ชั้นที่1ครับ นี่ตรงนี้ก็มีพระอยู่นะครับเป็นสวรรค์ชั้น1ขึ้นมาแล้ว
ชันมาก
ไปเตอร์ขึ้นไปต่อเร็ว
เตอร์นำเลย
นำไปเลย
เธอเป็นหัวหน้า
ใช่เตอร์เป็นหัวหน้าลูก
ตัวเล็กๆก็ ง่ายๆอ่ะ
ค่อยๆปีนขึ้นไปนะพระอยู่ข้างหลังนะพระจับตูดไว้ไม่ต้องกลัว
ตอนเด็กก็เข้าไปในทัวร์นรก
ใช่เตอร์ก็เคยมาแล้วตอนเด็กๆอ่ะ
เด็ก
นี่เรามาถึงชั้นที่2แล้วเป็นวันอังคารพระนอนเห็นไหม นี่พระนอนนะชั้น2โอเคไปต่อไปนี่มาตามขึ้นมาแล้ว
ตอนเด็กเตอร์ไม่กลัวเลย
ได้แล้ว
ไป น้ำขึ้นไปเลย
เด็กเตอร์ไม่กลัวมาตลอด
ใช่โตแล้วก็ควรจะไม่กลัวลูกไม่ใช่ยิ่งโตยิ่งกลัวลูก ดูทางด้วยครับ
ขึ้นไปเลย
เราเตอร์ปีนขึ้นไปแล้วนะบันไดก็ค่อนข้างชันมากเลยนะครับ
เออ ระวังด้วย
ขึ้นมาได้แล้ว
ถ้าน้องๆจะมาก็ต้องระวังหน่อยนะต้องดูแลมีผู้ปกครองคอยดูแลเนอะเพราะบันไดค่อนข้างชันมากเลย
เพราะมันชันต้องมีผู้ปกครองไปด้วย
นี่ ใช่ลูกต้องมีผู้ปกครองไปด้วยมาตามขึ้นมาแล้ว
เขาว่าบันไดอย่างเงี้ยเด็กน่าจะดูแลผู้ปกครอง
นี่ชั้น3นะ
นี่ป้าย ทำไมมีป้ายด้วย
ก็ป้ายเขาบอกชั้น3ไงไปขึ้นชั้น4ต่อ
ชั้น ที่สี่แล้วโอเขียว
ขึ้นไปสีเขียวใช่ไหมชั้น4เนี่ยก็มีสีเขียวบ้างไงลูกไม่ต้องน่ากลัวหรอกนี่เทพนมอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็มีพระนะ มีทุกชั้นเลยเด้อพระเตอร์
หน้าต่าง
มาสิ มาแล้ว มาตามเตอร์ไป ตอนนี้เราอยู่ชั้น5แล้วนะแต่เตอร์จะเดินขึ้นไปอีกนะลูกไป
ชั้น7ยังไม่สุด
ขึ้นไปเลยนี่ดูบันไดสิบันไดชันมากนะครับดูน้องวอเตอร์จะปีนให้ดู
จะเป็นหัวหน้า
ป้าบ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 โอ้ปีนเป็นลิงเลยลูก ดูสิ นี่ชั้นอะไรแล้วเนี่ย
ชั้น6
ชั้น6แล้วเหรอ
ใช่ยังไม่หมดอีก
ยังไม่หมดอีกเหรอนี่ตรงนี้ก็มีพระเนาะ
ยังไม่คะ มันก็ไม่ตีหน้า
เขาเป็นพระพรหมไงเขาได้มองเห็นทุกทิศทุกทางไงลูกดูมาม่าขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาเห็น มี
นี่ครับ
ชั้น6
ตอนนี้อยู่ที่ชั้นอะไรแล้วเตอร์
ชั้น7
โอ้เราขึ้นมาสวรรค์ชั้น7แล้ว โอ้ ต้องระวังนะสูงมากเลยสวรรค์ชั้น7เนี่ย
ส่วนชั้น7
เขาบอกว่าที่นี่พรหมโลก สวรรค์ชั้น7เลย โอ
จะลงยังไง
้ตรงนี้ก็จะมีพระนะเตอร์ ตีระฆังไหม
ไม่เอา
นี่มีระฆังให้ตีด้วยขอตีทีนึง
ไม่เอาปาที
นี่สวรรค์ชั้น7นะเมื่อกี้ปาตีระฆังไปแล้ว เตอร์ยังบอกมีทางขึ้นอีกเหรอ
ใช่
เฮ้ยมีทางขึ้นอีกแล้ว
เด็กแล้วล่ะ
โอ้
เด็กแล้วล่ะ
แคบลงแคบลงเรื่อยๆมา ดูบันไดดิ หมาม้าจะขึ้นไหมเนี่ย
ลองดิ
เตอร์ขึ้นไปแล้วเตอร์ขึ้นไปแล้วโอ้ แคบมากเลยเตอร์ โอ้รอป้าก่อนนะโอ้ยเตอร์ก้าวมากเลย
เตต้า
โอ้
นี่ เห็นพระตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเป็นพระด้วยนี่เรามาอยู่บนยอดของอุโบสถแล้วนะนี่
เฮ้ย มีให้ดูด้วย
โอ้เห็นวิวเลยนี่
วิวมันสวยมาก
ใช่จากบนยอดโบสถ์วัดพืชอุดมนะเตอร์
ใช่เราถึงสวรรค์
โอ้ มาถึงสวรรค์แล้วนี่เตอร์เดินมาโน้นตรงนี้เป็นวิวจากด้านบนนะ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนสุดเลย บนหลังคา พระอุโบสถเลย นี่ตรงนี้มีระฆังด้วย แล้วตรงนั้นก็มีระฆังด้วยตอนนี้น้องเตอร์กับหมาม้ากำลังมาไหว้พระอยู่นะ
สาธุ
ไหว้พระสาธุ เกี่ยวกับเทพ เหมือนจะเป็นพระพรหมเนอะ
ใช่
มีทั้งสามหน้าสี่หน้าเนี่ยพระพรหม ตรงนี้ก็วาดพระพรหมมาเนอะเป็นรูปวาดแต่ก็ตรงนี้บันไดชันมากเลยลูกเห็นไหมนี่
ทำไมอ่ะ
มันชันมากเลยไง
เราจะลงได้ไหมเนี่ย
นี่ เขาถึงบอกไงสวรรค์เนี่ยขึ้นมาอยู่ยากกว่านรกนะนรกเดินง่ายง่ายเดินวนง่ายๆ พอสวรรค์เนี่ยขึ้นยากเชียว
มันสวรรค์ก็ไม่ยาก
ไปมาม่าค่อยลง
อ่ะเตอร์ตามหลังม้ามา
ได้
เตอร์ตามม้าเพราะว่า
เป็นหัวหน้า
เตอร์ไม่ต้องตามไปหนุนหน้าเตอร์ต้องตามมาลูกเพราะมันอันตรายมากตรงนี้
มาเป็นหัวหน้า
ใช่ให้มานำไปก่อน
ไม่ได้เป็นเว้ยหัวหน้า
ตรงนี้ค่อนข้างชันมากเลยนะครับน้องวอเตอร์กำลังลงไปแล้ว
ค่อยๆค่อยๆลงมา
หนูต้องหัน
หันข้างเหมือนม้าตะแคงข้างมา
หันหลังหันหลังหันหลังลงหันหลังลง
อ่ะค่อยๆปีนลงมา
นั่นแหละหันหลังลงไปเรื่อยๆนะ
ม้ากันให้หนูไม่ต้องกลัวหรอก
โอ้ดู ทางค่อนข้างน่ากลัวและอันตรายมากนะครับบันไดชันมากจริงๆ
ไม่ต้องกลัว
นี่บริเวณหน้าโบสถ์นะก็จะมี เหมือนอะไรเนี่ยเตอร์
พระหมุน
เป็นพระเหรออ๋อเป็นพระแบบหมุนได้นะแต่เขาไม่เปิดใช่ไหม
หมุนได้ ใช่ไม่ใช่หมุน
เออ ใช่เขาก็จะหมุนอยู่ข้างบนก็จะเป็นเลยต้นอะไรต้นเหมือนใต้ต้นมะม่วงเนอะ มีลูกมะม่วงด้วยข้างบนนี่มะม่วงเต็มเลย อาเตอร์อยากจะใส่บาตรพระไหม
ไม่อยาก
อ้าวทำไมอ่ะ เพราะพระไม่หมุนเนี่ยนะ
ใช่เพราะฟ้าไม่หมุน
โอ้ถ้าพระหมุนหนูจะใส่บริจาคใช่ไหมลองไปดูต่อนะตรงนี้มีอะไรนี่
คือจาก
โอ้ตัวนี้มังกรตัวใหญ่มากไม่ใช่มังกรเขาเรียกอะไรพญานาคใช่ไหม ตัวใหญ่มากเลย
ใช่พญานาค ไม่ใช่มังกรรู้ไหม
เออไม่ใช่มังกรเนอะ อ๋อไม่รู้เรื่องเลย
เออใช่
แต่จริงๆถ้าเป็นมังกรเนี่ยเขาเรียกตัวมกรเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยมกร
มาก่อน
มันกำลังคายพญานาคออกมาจากปากเห็นไหม
นี่ใช่ไหม
ใช่เนี่ยตัวมกรเนี่ยเขาคายพญานาคออกมา นี่พญานาคออกมาจากตัวนี้เลยนี่ข้าง
จะให้
เป็นปูนปั้นนะที่หน้าวัด
นกอะไรอ่ะ
พืชอุดมเนอะ โอ้สวยมากเลยเนี่ยต้นอะไรเนี่ย ต้นกินนอนเนื้อครึ่งคนครึ่งเนื้อ ก็เห็นอะไรมั่งป้ามาเห็นอะไรมั่ง เหมือนไม่มีอะไรเลยอะ เหรอ
ต้นไม้ไง
เหรอแล้วมีครึ่งคนครึ่งเนื้อยังไงอะไม่เข้าใจอะ หน้าอุโบสถนะ โบสถ์นี้ก็จะมีประติมากรรมของนรกและสวรรค์ไว้นะ ข้างหน้าโบสถ์ก็มีอะไรเตอร์
นอน
หนอนชาเขียวเปล่า
ชิเมโจไต
นี่ก็มีหนอนชาเขียวเตอร์
หนอนชาเขียว
ใช่เหมือนป่ะเหมือนหนอนชาเขียวไหม
เหมือน
เหมือนเนอะ มีนกมีตัวอะไรเต็มเลย ตรงนี้เป็นบริเวณที่ให้อาหารวัวเนอะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาแล้วเขาก็เอามาไว้ที่วัดนี้กัน แล้วก็มีอาหารให้แล้วก็ทำบุญได้นะให้อาหารตรงนี้มีควาย มีควาย อันนี้วัว วัวก็จะมีลูกวัวด้วยเตอร์
ไหน
อยู่ข้างในนู่นลูกวัวใช่สวัสดีลูกวัว
นั่นใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัว
เนี่ยเขาเรียกว่าไก่งวง
มีอะไรอยู่ตรงให้ด้วย
เป็นงวงไงลูก
ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมโอ้ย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 มันร้องใหญ่เลย
เรา ใช้มันลงอ่ะ
มันร้องไงว่าเตอร์เสียงดังเปล่าโอ้
ไม่ฟ้าเสียงดัง
โห มันกลางปีกแล้วมันกลางปีกแล้ว
ฟ้าเสียงดัง
ฟ้าเสียงดังเหรอโอ้โหไม่ใช่เตอร์เป็นลูก อะไรอันนี้ควาย อันนี้ลูกวัวเตอร์เห็นไหมลูกวัวใกล้ๆเลยลูก ตรงนี้ก็ให้อาหารสัตว์ได้นะมีทั้งวัวทั้งควายมาให้กันได้ วัดพืชอุดมนะครับ
ตรงนี้สัตว์
สัตว์ด้วย
ตรงนี้
โอ้ยเอามดยังไงเนี่ย นี่ก็แพะไม่เบบีแล้วแพะโตแล้วเตอร์นี่ก็แพะ
เขาแบ่งนมใช่ไหม
ใช่เขาว่าเอานมให้แพะกินได้ไงลูกไปให้อาหารเต่ากันก่อนไป
ได้
นี่มาให้อาหารเต่าตรงไหนเนี่ย เดินไปดิเดินไปดิเร็ว นี่ตรงนี้มีเต่าอยู่เต็มไปเลยนะ เต่าเยอะมากเลยอันนี้เต่าญี่ปุ่น โอ้นี่หมาม้าอาหารเต่าแล้วเตอร์
มาไม่ให้เจอให้อาหารเต่า
โอ้เตอร์ก็ไปเอาไม้เสียบอีกอันหนึ่งสิลูก
มา
เดี๋ยวป้าหยิบไม้ให้เต่ากินแตงกวานะนี่มารอกันเต็มเลยโอ้อำกันใหญ่เลย
นี่อยู่นี่
เอาล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วไม่รู้เรื่องเอาแย่งจากปากเลยโอ้ยตัวนี้แสบมากเลยนะครับ
เอาแย่งกัน
ดูที่มันจะกินกล้องปลาไหม
ไม่กิน
ปากกัดกล้องปลาเลย
มันกัดอ่ะ
เอาเสียบอีกไหม
เรียกตรงนี้
ตัวนี้มันรออยู่ตัวเดียวนะ ป้อนมันสิลูก โอ
มันให้อาหารมันกิ้นแรง
มันกินแรงอะสิมันคงหิวมันนะ
เพราะมันไม่ มันคืออาหารเต่าใช่ไหม
เต่าเต็มเลย เตอร์ให้หันเต่านะครับ น้องวอเตอร์ให้หันเต่าแล้วให้หันเต่าแล้วตัวไหนดีตัวไหนจะกินของวอเตอร์เนี่ย
ยืดคอจะหลุดแล้วเนี่ย
ให้คอใคร กัดแรง
อะไรนะ
กัดแรง
มันกัดแรงมากเลยเหรอโอ้โห
ใช่ อุ้ย
นี่หลังจากเราให้อาหารเต่าเสร็จแล้วเราก็จะมาให้อาหารอะไรต่อเตอร์
อาหารปลา
อาหารปลาไปมาช่วยให้ลูกมาตรงนี้ก็ได้ลูกนี่ตรงนี้เดินไปเลยตรงนี้เป็นบันไดลงอยู่
ตรงนั้น ทำไมจะมีบันไดลงไป
นี่มาเตอร์ตรงนี้เลย มาให้อาหารปลากันตรงนี้เลย โยนไปแล้วโอ้ แหมไม่มีปลาสนใจเลยเฮ้ยมีปะ
นี่
หนูโยนทางนี้ดิลูกปลาอยู่ทางนี้ ใจเยอะๆหน่อยใจเยอะๆหน่อย โอ้ เพื่อให้อาหารปลานะครับเยอะมากเลยตอนนี้โอ้โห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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังล่วงไปนะโอ้ยปลามากันเต็มแล้วโอ้โห เธอให้อาหารปลานะครับตอนนี้มีแต่ปลาสวายโอ้เธอโยนไปไกลๆด้วย นี่ตอนนี้เราให้อาหารปลากันอยู่ด้านหน้าวัดเลย
วัด
อากาศสบายมากวัดอะไรนะลูก
ชื่ออุดม วัดชื่ออุดม
วัดพืชอุดม
เขามีอาหารปลาขาย
ใช่เขามีอาหารปลาขายครับ
ตอนนี้เธอให้อาหารปลาอยู่นะ
ใช่ครับตอนนี้น้องเตอเตอร์ให้อาหารปลาอยู่โอ้ สำหรับวันนี้เราก็ไปทัวร์สวรรค์กันมาเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเตอร์สูงไหม
สูง
เราขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้น7เลยเนาะ
ใช่
โอเคนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมอะไรเตอร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ช่องน้องวอเตอร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย